จากประสบการณ์เนี่ยที่เราได้พัฒนาธุรกิจโรงแรม รีสอร์ทมากว่า ยี่สิบ ปี เราก็มีความเข้าใจว่ากลุ่มนักท่องเที่ยว กลุ่ม tourist เขาต้องการ destination แบบไหน พอเราได้เห็นสภาพพื้นที่ที่นี่แล้ว location ที่ดีแล้ว เราเริ่มศึกษาว่าที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ใจกลาง สาม จังหวัดของแหล่งท่องเที่ยวหมู่เกาะต่างๆ ได้ชื่นชมกับธรรมชาติของประเทศไทย หรืออันดามันของประเทศไทยเนี่ยในทริปทริปเดียว สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเมื่อคุณจะพัฒนารีสอร์ทหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมจะโฟกัสไปที่ศักยภาพของธรรมชาติก่อน หัวใจสำคัญก็คือว่าเราจะทำยังไง เราจะดีไซน์เราจะออกแบบยังไงก็ตามเนี่ยอย่างน้อยสุดห้องพักต้องเกือบทุกห้องหรือกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเห็น sea view ที่ชัดเจน และเป็น sea view ที่เคลียร์ผมก็บังเอิญไปเห็นที่ประเทศนิวซีแลนด์ Hobbit House ผมก็คิดว่าถ้าเราสร้างวิลล่าเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้หลังคาวิลล่าเนี่ยเมื่อคนอยู่อาคารด้านหลังหรือห้องพักด้านหลังมาแล้วเนี่ยก็จะมองเห็นต้นมะพร้าวธรรมชาติ เห็นสนามหญ้า เห็นทราย เห็นสระว่ายน้ำ เห็นทะเล โดยไม่มีสถาปัตยกรรมอะไรเนี่ยมาบดบัง space เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด มันคือเรื่องของฟังก์ชัน เมื่อแขกเข้ามาอยู่ในห้องพักนั้นๆแล้วเนี่ยเขาจะสามารถใช้งานได้รู้สึกสะดวกที่สุดเหมาะสมที่สุด Family เขาก็มี Facility พร้อม ไม่ว่าจะเป็น kids club slider หรือกิจกรรมอะไรต่างๆ ส่วนเป็น couple เนี่ยแน่นอนเมื่อคนเป็น couple เนี่ยเขามาเที่ยวกันแล้ว เขาก็อยากจะเห็น sea view เขาก็อยาก enjoy กับบรรยากาศที่ต้องมีความ privacy และโรแมนติก เช่นสระว่ายน้ำเนี่ยเราก็แยกกันชัดเจน อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของในกลุ่ม couple อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของโซน Family โดยทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเมื่อมาพักแล้วปุ๊บเนี่ยตอบโจทย์เขาได้ครบถ้วนสมบูรณ์หมด เกาะนี้จริงๆแล้วเป็นเกาะที่เป็นชุมชนโบราณที่อยู่กันมาหลาย generation มากว่ากันเป็นร้อยปี และชุมชนที่นี่เป็นชุมชนชาวมุสลิม การที่เราจะมาพัฒนาโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชุมชนเนี่ยเขาก็มีความกังวลเขาก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของธรรมชาติ ในเรื่องของ pollution และความปลอดภัย เราก็ได้มีนโยบายในความคิดให้กับทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ก่อสร้าง หรือทางบริษัทที่มาบริหารจัดการที่นี่เนี่ยว่าเราจะดูแลจัดการระบบน้ำยังไง ไฟฟ้ายังไง ถนนหนทางยังไง โดยเฉพาะขยะ ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบูรณะซ่อมแซมโรงเรียนในพื้นที่ให้เขาได้มีโอกาสไปใช้ได้อย่างสมบูรณ์ สร้างบูรณะซ่อมแซม มัสยิด เราเองก็เป็นส่วนเล็กๆ เมื่อมีอะไรที่เราสามารถหยิบยื่นช่วยเหลือให้ชุมชนเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่รีรอ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่มพัฒนาโครงการเฟสที่สองที่อยู่ในพื้นที่ดินแปลงเดียวกันกว่า ยี่สิบ ไร่ เราต้องการจะสร้าง Resident Ultra Luxury แต่ละหลังเนี่ยจะประกอบไปด้วยพื้นที่ สอง ไร่ เราก็จะมีเพียงแค่ หก ยูนิต ความพิเศษของตัว Resident ของเราเนี่ยจะมีพื้นที่ที่ติดกับชายหาดเลยกว่า ห้าสิบ เมตร เรามีสระว่ายน้ำที่ยาวเป็น sea view เนี่ยกว่า ยี่สิบห้า เมตร มีสปาอยู่ในบ้าน มีฟิตเนสที่เป็น proper เรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถออกไปเที่ยวหมู่เกาะต่างๆ ได้ภายในไม่ถึง ยี่สิบ นาที ได้ privilege ในการที่ enjoy กับ facility โรงแรม Anantara Koh Yao Yai สำหรับเจ้าของบ้านนั้นๆ